เรื่องชั้น สิบเอ็ด คอนโดหลอน ย่านลาดพร้าว เป็นเรื่องราวที่รุ่นน้องเล่าให้ฟัง ชื่อคุณแจ็ค เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง แถวลาดพร้าว คุณแจ็คได้ย้ายมาเรียนต่อในกรุงเทพ และได้เช่าอยู่ที่คอนโดแถวลาดพร้าว คอนโดแห่งนี้มีทั้งหมด สิบสอง ชั้น คุณแจ็คเช่าอยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด ซึ่งห้องที่คุณแจ็คเช่าอยู่ เจ้าของได้มาซื้อไว้แล้วปล่อยให้เช่าต่อ เป็นแค่ห้องโล่งๆ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ คุณแจ็คก็ได้เอาฟูกมาปูนอน และขนข้าวของเครื่องใช้เล็กๆ น้อยๆ มาวางในห้อง ในคืนแรกอาจเป็นเพราะแปลกที่จึงทำให้คุณแจ็คนอนไม่ค่อยหลับ แต่ในขณะที่กำลังข่มตานอน ทุกอย่างเงียบสนิท ในความเงียบนั้น คุณแจ็คได้ยินเสียงลิฟต์ดัง ติ้ง มาไกลๆ ตามด้วยเสียงรองเท้ายางถูกับพื้น ดัง เอียด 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 และเสียงเกรง เกรง เกรง ผ่านที่หน้าห้อง คุณแจ็คลองเปิดมือถือเพื่อดูนาฬิกา พบว่าเป็นเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที ซึ่งมันก็ดึกมากแล้ว จึงพยายามข่มตานอนจนเคลิ้มหลับไป คืนต่อมาก็ยังคงนอนไม่กลับ พลิกตัวไปมาอยู่นาน สักพักก็ได้ยินเสียงลิฟต์ดังติ้ง ตามด้วยเสียงเดินดังเอียด เอียด เอียด พร้อมกับเสียงเกรง เกรง เกรง เสียงมันเหมือนกับเหล็กกระทบกัน และเมื่อคุณแจ็คดูเวลา ก็เห็นเป็นเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที คืนที่สาม คุณแจ็คยังคงนอนไม่หลับอีกตามเคย จึงลุกขึ้นมานั่งเขียนงานเพื่อให้มันง่วง และได้เปิดประตูหน้าห้องทิ้งไว้ ให้มีลมโกรกเย็นๆ ในระหว่างที่กำลังนั่งเขียนงานอยู่ คุณแจ็คก็ได้ยินเสียงติ้ง ตามด้วยเสียงเอียด เอียด เอียด พร้อมกับเสียงเกรง เกรง เกรง เสียงนั้นดังมาจากหน้าลิฟต์จนมาถึงหน้าห้อง คุณแจ็คหันไปมองทันที เห็นเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวเล็กๆ ผิวขาว ผมยาว ใส่ชุดนักศึกษา หน้าตาน่ารักมาก สะพายกระเป๋าข้าง และมีรูปประพวนติดอยู่ที่กระเป๋า คุณแจ็ครู้สึกชอบผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาตั้งแต่แรกเห็น และคิดว่าน้องผู้หญิงคงจะไปทำงานหรืออะไรสักอย่าง ถึงได้กลับมาในเวลาเดิมทุกๆวัน คืนต่อมาคุณแจ็คก็เปิดประตูห้องไว้เหมือนเดิม พอถึงเวลาก็จะได้ยินเสียงน้องผู้หญิงเดินมาจากลิฟต์ จึงแกล้งทำเป็นหยิบไม้กวาดมากวาดแถวแถวหน้าประตูห้อง พอน้องผู้หญิงเดินผ่านมาถึง คุณแจ็คแกล้งทำเป็นพูดว่ากลับดึกจังเลยนะครับ น้องผู้หญิงก็ส่งยิ้มหวานมาให้ คุณแจ็คเห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจที่น้องไม่ได้ทำท่าทีรังเกียจ แถมยังยิ้มให้อีกด้วย คืนต่อมา คุณแจ็คก็ทำแบบเดิม ไปยืนรอส่งยิ้มให้ที่หน้าห้อง จนเริ่มอยากรู้ว่าน้องอยู่ห้องไหน คืนถัดมา คุณแจ็คก็ไปยืนรอส่งยิ้มให้เหมือนเดิม พอน้องเดินผ่านหน้าห้องไป ก็แอบชะโงกหน้ามองตาม เห็นน้องยืนอยู่ตรงสุดโถงทางเดินหน้าห้อง แล้วหันกลับมามองคุณแจ็ค พร้อมกับส่งยิ้มหวานให้ และพยักหน้า คุณแจ็คก็ไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร จึงได้ยกนิ้วขึ้นชี้ที่หน้าตัวเอง เป็นเชิงว่าเรียกกันเหรอ น้องผู้หญิงก็พยักหน้าตอบ และกวักมือเรียก ทำให้คุณแจ็ครู้สึกหัวใจพองโต มีสาวน่ารักที่แอบชอบกวักมือเรียก จึงไม่รอช้า เดินจ้ำเข้าไปหาทันที ไม่สนใจแม้แต่จะใส่รองเท้า จนใกล้จะถึงตัวน้องประมาณสองช่วงแขน แต่อยู่ดีๆ น้องก็หันหลังให้คุณแจ็ค แล้วเลื่อนหน้าต่างที่อยู่ตรงกำแพงสุดท้ายเดินขึ้น แล้วกระโจนพรวดลงไปข้างล่างทันที คุณแจ็คร้องตะโกนด้วยความตกใจ รีบวิ่งตามไปดู ในหัวนึกภาพร่างของน้องต้องตกลงไปกองอยู่บนพื้นข้างล่างแน่ๆ แต่เมื่อคุณแจ็คชะโงกหน้าออกไปดูนอกหน้าต่าง กลับไม่พบร่างของใครเลย เป็นเพียงแค่ลานจอดรถธรรมดา คุณแจ็คพยายามหาดูจนทั่วบริเวณ เพราะอาจจะมีน้องไปติดอยู่ตรงจุดไหนสักที่ แต่เมื่อลองหาดูจนทั่ว ก็ไม่พบร่างของน้องไปติดอยู่ที่ไหน คุณแจ็คค่อยๆเดินถอยหลัง เริ่มสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คิดในใจว่าสิ่งที่เห็นเมื่อครู่มันคืออะไรกันแน่ คุณแจ็คกึ่งวิ่งกึ่งเดินเข้าห้อง ปิดประตูแล้วนั่งขดตัวอยู่บนเตียง ถามกับตัวเองว่าเราเจออะไรกันแน่ คืนนั้นคุณแจ็คนั่งขดตัวกัดเล็บตัวเองทั้งคืน เพราะความกลัว จนรุ่งเช้าพอไปถึงมหาลัยก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง มีทั้งคนที่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ คุณแจ็คบอกกับเพื่อนว่าอยู่ไม่ได้ กลัวมาก จะขอไปนอนกับเพื่อนที่ห้องด้วย แต่ไปอยู่ห้องเพื่อนได้แค่สองสามวัน ก็ต้องกลับมานอนที่ห้องตัวเองอีกเหมือนเดิม เนื่องจากห้องของเพื่อนค่อนข้างแคบ และอยู่กันหลายคน จึงเกิดความแออัดไม่สะดวกต่างๆ เพื่อนก็เลยบอกว่า เอางี้แจ็ค กูสองคนจะไปนอนห้องด้วย ไปดูเลยว่ามันเป็นยังไง อย่างน้อยอยู่กันสามคนคงไม่เป็นอะไร คุณแจ็คก็ตกลง จึงได้ย้ายไปนอนห้องคุณแจ็คกันสามคน จนถึงเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเสียงลิฟต์ ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น เพื่อนก็บอกว่า โอเค นี่แค่คืนแรก อาจจะยังไม่มีอะไร คืนที่สองอาจจะมี แต่เมื่อถึงคืนที่สองก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คืนที่สามก็เช่นกัน เพื่อนจึงฟันธงกันว่า แจ็ค มันไม่มีแล้วล่ะ เจออะไรไม่รู้แต่มันไม่มีแล้ว คุณแจ็คยังไม่รู้สึกคลายความกังวล แต่เมื่อเพื่อนจะกลับก็ไม่ได้ห้ามแต่อย่างใด คิดว่าคงต้องลองวัดดวงดูเอง คืนต่อมาคุณแจ็คยังคงนอนไม่หลับอีกตามเคย บรรยากาศมันต่างๆจากตอนที่มีเพื่อนมานอนด้วยแบบคนละเรื่องกันเลย รู้สึกใจหวิววิวและเงียบเชียบ แต่ในความเงียบนั้น คุณแจ็คได้ยินเสียงลิฟต์ดังติ้ง มาไกลๆ ตามด้วยเสียงเดินดังเอียด เอียด เอียด พร้อมกับเสียงเกร็ง เกร็ง เกร็ง เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เชื่องช้า จนมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูของคุณแจ็ค ภายในห้องปิดไฟมืด แต่โถงทางเดินด้านนอกยังคงเปิดไฟสว่าง คุณแจ็คมองลงไปที่ช่องเล็กๆใต้ประตู ปรากฏว่าเห็นเป็นขาคนสองข้าง ยืนอยู่หน้าประตู โดยหันหน้าเข้าประตู คุณแจ็คใจหายวาบ ความกลัวมันเริ่มปะทุขึ้นในใจเรื่อยๆ จนเงื้อกาวผุดขึ้นทั้งตัว รีบดึงผ้าห่มขึ้นคลุมหัว แล้วนั่งขดตัวสั่นอยู่บนเตียง หวาดกลัวต่ออะไรสักอย่างที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้อง ภาวนาอยู่ในใจว่าขอให้สิ่งนั้นรีบๆเดินผ่านหน้าห้องไปสักที แต่สิ่งที่ได้รับจากการขอภาวนา คือเสียงลูกบิดประตูห้อง มันดังแกรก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 เหมือนมีคนพยายามจะเปิดประตูเข้ามาทำให้คุณแจ็คกลัวจนจับใจ ถึงแม้ว่าจะล็อกห้องอยู่ก็ตาม คุณแจ็คเอาแต่นอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม รู้สึกว่าเสียงมันได้เงียบหายไปสักพัก จึงค่อยๆดึงผ้าห่มออกดู แต่สิ่งที่เห็นทำให้คุณแจ็คผวาจนหยุดหายใจไปชั่วขณะ ยังคงเห็นเท้าคนยืนอยู่หลังประตูเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มมาก็คือมีหน้าคนค่อยๆแนบลงมามองที่ช่องใต้ประตู จนเห็นลูกกระตาสีขาวข้างหนึ่ง ซึ่งตามหลักสรีระแล้ว เป็นไปไม่ได้ในเวลาที่ยืนหันหน้าเข้าหาประตู แล้วจะสามารถเอาหน้าแนบลงได้ที่ช่องใต้ประตู คุณแจ็คจ้องมองสิ่งแปลกประหลาดที่ยืนอยู่อีกด้านของประตูด้วยความสยดสยอง หน้าที่แนบลงใต้ประตูกรอกลูกกระตาไปมา เหมือนกำลังมองหาอะไรสักอย่างในห้อง สักพักก็ค่อยๆดึงหัวกลับขึ้นไป แล้วเดินผ่านหน้าห้องไปอย่างช้าๆ เกรง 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 คุณแจ็คยังคงมองตาค้างอยู่ที่ช่องใต้ประตู เหมือนคนที่สติหลุดออกจากร่างไปแล้ว รุ่งเช้า คุณแจ็ครีบโทรไปหาเจ้าของห้อง แล้วขอย้ายออกทันที และขอเงินมัดจำครึ่งหนึ่ง เจ้าของห้องถามถึงเหตุผล คุณแจ็คจึงเล่าเรื่องที่เจอมาให้เจ้าของห้องฟัง เจ้าของห้องพูดออกมาว่า มียังอยู่อีกเหรอเนี่ย คุณแจ็คถามต่อทันทีว่าหมายความว่ายังไง ก็ได้ความว่า เมื่อประมาณสองปี ก่อนที่เจ้าของห้องจะมาอยู่ที่นี่ มีนักศึกษาชายหญิงคู่หนึ่ง เช่าอยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด แล้วเกิดมีปากเสียงกัน จนฝ่ายชายไล่ฝ่ายหญิงออกนอกห้อง แล้วล็อกประตู ห้องทิ้งให้ฝ่ายหญิงอยู่นอกห้องคนเดียว จึงเกิดความน้อยใจ ก็เลยไปกระโดดตึกตายที่หน้าต่างสุดทางเดิน หลังจากนั้น คนที่อยู่ชั้น สิบเอ็ด มักจะได้ยินเสียงผู้หญิง เดินร้องไห้อยู่หน้าโถงทางเดินในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบเอ็ด นาที จนคนย้ายออกกันทั้งชั้น เจ้าของคอนโดจึงนิมนต์พระมาทำพิธี หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงของน้องผู้หญิงอีก จนคุณแจ็คมาเจอกับตัว อาจจะเป็นเพราะดวงสมพงษ์กัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด